สุดยอดนักชกอันดับหนึ่งกุนขแมร์ถูกนักมวยไทยเตะจนแขนหักสุดยอดคาถาของปรมาจารย์ซานกิมซอนช่วยอะไรไม่ได้แพ้น็อกไปในยกที่สี่ก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวของเราในวันนี้นะครับอยากจะรบกวนคุณผู้ชมช่วยกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับครับและวันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับวงการมวยไทยกับกุนขแมร์มาให้ได้ชมกันอีกแล้วนะครับแม้แอดจะพูดอยู่เสมอว่าไม่อยากให้นักมวยไทยไปชกที่กัมพูชาเลยไม่อยากให้ไปเกี่ยวดองหนองยุ่งอะไรกับกุนขแมร์เลยแต่ก็ยังคงเกิดไฟชกแบบนี้ขึ้นมาครับวันนี้แอดจะมาเล่าข่าวเรื่องของทูนเทียลาครับนักชกกุนขแมร์ขวัญใจอันดับหนึ่งของชาวกัมพูชาที่เรียนมวยไทยมาตลอดชีวิตวันนี้มีไฟชกกับกงจักรปอเปาอินที่ประเทศกัมพูชานะครับโดยเป็นการชกในพิกัดเจ็ดสิบสองกิโลกรัมครับแอดก็งงอยู่เหมือนกันนะครับรู้สึกเหมือนเพิ่งดูทุนเทลาชกไปไม่นานแล้วอีกไม่กี่วันเขาก็ต้องไปชกที่มาเลเซียอีกอ้าวแบบนี้และเขาจะได้ชกไหมเนี่ยแอดไม่ได้เชียร์นะฮะแค่งงๆว่าจัดไฟชกยังไงนี่มันทรมานนักมวยหรือเปล่าเรามาดูหัวข้อข่าวกันบ้างนะครับโดยทางเพจกีฬาของกัมพูชาอย่างวาโย เอฟ เอ็ม Radio เขาได้โพสต์หัวข้อข่าวเอาไว้ว่าทุนเทลานักชกศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์ต้องยกเลิกการแข่งขันในยกที่สี่เนื่องจากแขนหักไม่สามารถชกต่อได้เมื่อถูกโจมตีจากนักชกชาวไทยนี่ช่างเป็นเรื่องเศร้าทำให้รู้สึกอ่อนใจเสียใจกับทุนเทียราครับในไฟนี้นะครับก็เป็นการชกในพิกัดเจ็ดสิบสองกิโลกรัมนะครับโดยทางนักมวยอย่างทุนเทียราเนี่ยนะครับยกแรกก็เดินหน้านะฮะจ้องกันแล้วก็อย่างเชิงในสไตล์มวยห้ายกนะครับโดยฝั่งของกงจักรเองก็เป็นฝ่ายพลิกต้อนแล้วก็เตะทุนเทียราอยู่เรื่อยๆนะครับทางทุนเทียราโจมตีอะไรมาส่วนใหญ่ก็จะติดการ์ดของทางกงจักรโดยในยกแรกมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับทุนเทียราเองก็ได้ตีเข่านะครับไปชนบริเวณกระจับของกงจักรด้วยพอเข้าสู่ช่วงปลายยกที่หนึ่งครับกงจักรก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหาอัดทุนเทียราเข้าไปติดมุมเลยนะครับแล้วก็บวกกันอยู่พักหนึ่งก่อนที่ระฆังจะหมดยกลงพอเริ่มยกที่สองครับช่วงต้นยกทุนเทียราเดินเข้าหาแต่ก็เป็นฝ่ายทางกงจักรที่ดักจังหวะเอาไว้ได้เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วพอปลายยกกงจักรก็เดินเข้าใส่เหมือนหวังจะน็อกทุนเทลาให้ได้แต่ช่วงปลายยกที่สองครับในช่วงที่นักมวยทั้งคู่กำลังกอดกันอยู่ปรากฏว่าเองก็โดนศอกเข้าไปอย่างจังทำให้หงายลงไปทับกันหายใจอยู่พักหนึ่งนะครับกรรมการก็นับแปดสุดท้ายระฆังช่วยเอาไว้หมดยกลงไปในยกที่สามครับเหมือนจะรู้ตัวว่าคะแนนเป็นรองครับเดินเข้าหาทุนเทลา แลกหมัดแลกเข่ากันตลอดทั้งยกสามเลยนะครับโดยกงจักรนั้นนะครับชกในสไตล์ไม่เหมือนนักชกไทยที่ทุนเทลาเคยเจอมาเลยเพราะส่วนใหญ่นักมวยไทยที่ไปชกกับทุนเทลาเนี่ยจะเป็นฝ่ายรับหมัดแล้วก็หลบป้องกันตัวเองบาดเจ็บซะมากกว่าแต่ไม่ใช่กับกงจักรนะครับกงจักรทั้งฟัดทั้งเหวี่ยงจนมาถึงช่วงยกที่สี่ครับเริ่มต้นยกมาก็เหมือนเดิมครับกงจักรเดินเข้าใส่ทั้งเตะทั้งตีเข่าจนกรรมการต้องแยกออกจากมุมหลายครั้งแต่กงจักรเองก็ยังไม่หยุดเดินนะครับมีจังหวะหนึ่งที่เดินเข้าไปหาแล้วโดนทุนเทลาเนี่ยจับจนล้มลงไปแต่กงจักรเองก็ยังพยายามที่จะเข้าคุกวงในนะครับโดยการลัดแล้วก็ตีเข่าอยู่เป็นระยะครับสุดท้ายถึงช่วงประมาณสามสิบวินาทีสุดท้ายของช่วงยกที่สี่ครับกงจักรเตะเข้าไปที่ชายโครงของทูนเทลาอยู่ดีๆทูนเทลาก็หยุดชกเข้าไปเฉยๆนะครับแล้วก็เดินออกมาปรากฏว่าแขนของทูนเทลาที่ใช้รับแข้งของกงจักรนั้นหักครับกรรมการนับจนครบสิบแล้วก็ชูมือให้กงจักรเป็นฝ่ายชนะไปนะครับแอดเล่าบรรยายคร่าวๆนะครับให้ได้ฟังกันเล่าให้ฟังนี่ไม่ได้สนับสนุนนะครับยังคงยืนยันเจตนารมณ์เดิมที่จะไม่อยากให้มวยไทยไปชกในรายการที่กัมพูชาหรือว่ารายการใดๆที่ประกาศตนเองว่าเป็นกุนขแมร์ทั้งสิ้นแต่มาเล่าให้ฟังเพราะอยากให้รู้ว่าทูนเทียลานักชกขวัญใจอันดับหนึ่งโดนแข้งมวยไทยเตะเข้าไปแขนหักเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาครับชาวกัมพูชานั้นดีใจกันยกใหญ่ที่นักมวยไทยโดนน็อกนะฮะในรายการวันลุมพินีวันนี้ก็เลยเอาข่าวนักมวยอันดับหนึ่งของกัมพูชามาให้ได้ฟังกันเลยครับทั้งที่เป็นไฟท์มวยไทยชกกับมวยไทยถึงจะเป็นมวยไทยชาวต่างชาติก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกุนขแมร์เลยนะครับไม่รู้ว่ากัมพูชาดีใจทำไมโดยนักมวยอย่างกงจักรเนี่ยนะครับเขาเป็นนักมวยที่ชกในประเทศไทยมาเวทีโชคโชนมากครับศึกอย่าง อาร์ ดับเบิลยู เอส เขาก็เคยชกมาแล้วปัจจุบันนี้กงจักรเองมีอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วนะครับก็แบกอายุกับทุนเทลาเป็นสิบปีเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชาที่ไปแสดงความคิดเห็นในเพจของวายโย เอฟ เอ็ม Radio กันนะครับว่าเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยท่านแรกครับเขาบอกว่าโปรแกรมชกฉลาดเกินหมดเวลาซ้อมดูแลสุขภาพหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าใช่ฉันคิดเหมือนคุณความคิดเห็นต่อไปนะครับเขามาตอบกลับชาวกัมพูชาท่านแรกโดยเขาบอกว่าถูกต้องครับพี่ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาเข้ามาตอบกลับโดยบอกว่าพูดยากครับพี่เพราะมีคนสนับสนุนอยากให้ลองหาดูสิ่งนี้มันทำให้สหพันธ์ดูแย่มากความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าโอ้ไม่นะไอดอลของฉันหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าไม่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 มีใครดีกว่าเมียของฉันความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่านายจะต้องฝึกซ้อมต่อไป ให้แข็งแกร่งกว่านี้ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจส่งผลกระทบต่อซุปเปอร์สตาร์ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่ากีฬามีแพ้มีชนะมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่อย่าละทิ้งความมุ่งมั่นในการฝึกฝนอย่างหนักความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าขอให้นายหายไวๆสุขภาพจิตใจดีขึ้นฝ่าฟันอุปสรรคทั้งปวงนะทูนเทียลาความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าเทียลาชกไม่เต็มที่ดูหงุดหงิดเหมือนคนป่วยหรือเขาจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวแน่นอนแพ้ชนะมันเป็นเรื่องปกติหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าว้าวพี่นี่ใจกว้างจริงๆความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่านัดหน้ายังมีนะพี่ชายความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าน่าเสียดายถ้าทูนเทลาไม่แขนหักชกครบห้ายกรู้ได้เลยว่าชนะคะแนนแน่นอนสู้ต่อไปนะทูนเทียลาหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่าแพ้อยู่แล้วยังมาโมแพ้ตั้งแต่ยังไม่จบยกที่สามแล้วคือช่วงยกที่สองยกที่สามเนี่ยนะครับกงจักรเดินใส่อย่างหนักเลยนะครับถึงแม้ว่ากงจักรจะโดนนับไปก่อนก็ตามความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าถึงแม้จะแพ้แต่ก็มีเวลามากขึ้นในการฝึกซ้อมขอให้ประสบความสำเร็จในภายหลังความคิดเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่าก็เป็นแบบนี้แหละดูแลตัวเองให้มากๆสิจะชกเกือบทุกอาทิตย์ได้ยังไงขอให้หายไวๆนะอ่าแสดงว่าแอดจำไม่ผิดนะครับคือชกบ่อยมากครับแอดตามข่าวเนี่ยเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอนะฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นชาวกัมพูชาเขาบอกว่าโอ้ซุปตาความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าทูนเทียลาเหมือนสมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้าแม่ไก่ไม่นอนพื้นแม่ไก่ก็จะไข่บ่อยแน่นอนความแข็งแรงมันลดลงโดยเฉพาะถ้าแม่ไก่วางไข่ซ้ำๆบ่อยๆไม่นานแม่ไก่ก็จะตายอันนี้เขาเปรียบเทียบว่าทูนเทลาชกบ่อยจนเกินไปจนร่างกายกรอบนั่นเองนะครับคือจริงๆทางวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยนะครับเขาจะมีระบุไว้เลยว่านักมวยคนหนึ่งเนี่ยควรจะชกไม่เกินกี่ไฟต์ต่อระยะเวลาเท่าไหร่นะครับเพราะมันจะมีผลในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อสร้างกระดูกใหม่ขึ้นมาแทนกระดูกและกล้ามเนื้อที่ได้รับอาการบาดเจ็บจากการชกมวยรวมไปถึงการกระทบกระเทือนทางสมองด้วยนะครับในไฟต์ชกอย่างวันลุมพินีหรือวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยผมไปดูข่าวในเพจของวันแชมเปี้ยนชิพนะครับบอกว่ามีการสแกนนักมวยทั้งร่างกายและสมองอยู่เป็นประจำเพื่อความปลอดภัยของนักมวยนะครับอ่าก็เอาข่าวมาเล่าให้ได้ฟังกันสั้นๆในวันนี้นะครับคุณผู้ชมช่องของเรามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับรวมถึงหัวข้อข่าวด้วยหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปสรุปใจความผิดเพี้ยนไปจากเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอาจจะสั้นนิดนึงนะฮะอ่านคอมเมนต์จริงๆคอมเมนต์มีหลายร้อยคอมเมนต์เลยนะครับแต่ที่บ้านแอดตอนนี้กำลังมีพายุฤดูร้อนเข้านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแอดจะขออนุญาตตัดเสียงไว้ต่อเท่านี้ก่อนแล้วกันจะสั้นจะยาวยังไงไม่รู้เหมือนกันคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ